เฮ้ย นี่มันเกียร์นี่หว่า ไหนมาลองสิ เออ เดี๋ยวมึงโดนกูเซ็ตแน่มิลีน่า สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ไอ้สัตว์ผิดเสียง สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในเกม Mortal Kombat Mobile กว่าแอดจะไปหาเกียร์ Friendship Kitana ได้นะครับโอ้แม่งโคตรนานนะเกียร์มันไม่ออกให้ แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้เกียร์มาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปรอซื้อรอบหน้า งั้นเราไปดูที่ความสามารถเกียร์กันเลย เกียร์ม่วงหรือว่าเกียร์ Epic นะครับ จะมีชื่อว่า Noble Dainty Gesture นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมแม่งออกเสียงโคตรยากเลยอะเกียร์นี้ก็จะเพิ่มอัตราการติด critical ให้กับผู้สวมใส่นะครับ เริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่สองนะครับ ถ้าหากว่าตัวละครของเราเนี่ยสามารถทำให้อีกฝั่งติดสถานะ debuff เชิงลบได้ ตัวละครของเรามันจะสร้างความเสียหายจากท่า Special Attack แรงขึ้น เริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนความสามารถเฉพาะของ Kitana นะครับ ตัวนี้แอดว่ามันดีมากเลยแหละ ก็คือถ้าเราสามารถโจมตีติด critical ได้นะครับ มันจะทำให้อีกฝั่งเนี่ยติดสถานะเป็นรูปบาดแผลนะครับ ซึ่งไอ้บาดแผลตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันครบ สิบห้า stack แล้วนะครับ มันก็จะทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดไหลได้ กระดูกหักได้ หรือว่าเคลื่อนที่ช้าลงนะ สถานะรูปบาดแผลนะครับจะสามารถ stack รวมกันได้สูงสุดที่ สี่สิบห้า อัน และถ้าเรานะครับใช้ท่า Special Attack ตอนที่อีกฝั่งมันติดสถานะบาดแผล อีกฝั่งอ่ะก็จะได้รับความเสียหายที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ ก็คิดซะว่าอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเราอะครับยิ่งดอง stack บาดแผลได้มากขึ้นเท่าไหร่ แล้วเราใช้ท่า Special Attack สวนไปตอนที่ท่าเยอะๆเงี้ย อีกฝั่งก็ต้องรับความเสียหายที่ร้ายแรงมากๆเลย และนอกจากนั้นนะครับผู้ที่ใช้เกียร์หรือว่าตัวเราเนี่ยจะได้รับ buff โล่นะ เขาบอกว่าถ้าเรานะครับยิ่งใช้ท่า Special Attack ที่มันทำให้ระเบิดบาดแผลนี้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยตัวละครเราก็จะได้รับ buff โล่มากขึ้นเท่านั้นด้วย แต่ว่าตอนที่แอดเล่นนะครับแอดก็ไม่เห็นว่าตัวละครเราเนี่ยมันจะได้รับ buff โล่เลย แอดก็ยังเป็นมือใหม่สำหรับเกียร์นี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีส่วนไหนผิดก็ต้องขออภัยแล้วกัน ความสามารถอย่างต่อมานะครับก็เป็นความสามารถในการใช้ Friendship ในส่วนนี้แอดคงไม่ต้องพูดนะ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละถ้าใครที่ดูช่องแอดมานาน ส่วนความสามารถของเกียร์ระดับ X นะครับ อันนี้แอดยอมรับเลยว่ามันน่าสนใจมากถ้าแอดปั้นได้แอดก็อยากจะปั้นนะ ก็คือพวก debuff ของเรานะครับที่เราไปใช้กับอีกฝั่งเนี่ยยิ่งอีกฝั่งมันติดสถานะ debuff เพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้ท่า Special Attack ของอีกฝั่ง damage ร่วงลงนะครับสูงสุดเนี่ยที่ damage จะร่วงอะคือ ห้าสิบ เลยนะ ส่วนเกียร์ระดับ rare นะครับหรือว่าเกียร์ฟ้าเนี่ยจะมีชื่อว่า Noble Ganfu Treat นะครับแอดบอกเลยนะครับว่าเกียร์นี้โคตรของโคตรดีเลยถ้าใครปั้นได้แนะนำเลยนะครับความสามารถอย่างแรกนะครับก็คือหลังจากที่เราใช้ combo เนี่ยมันจะทำให้อีกฝั่งมีโอกาสติดสถานะ snare หรือล็อกขาทันทีเลยนะเนี่ยเป็นความสามารถที่โคตรดีเลย ส่วนอย่างที่สองนะครับตัวนี้แอดไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะแต่ว่าความสามารถเนี่ยมันคล้ายๆกับพรสวรรค์เลย ก็คือถ้าเราสามารถโจมตีติด critical ได้นะครับเราจะได้รับ power หรือพลังงานเพิ่มขึ้นนะตัวนี้แอดก็ยังบอกไม่ได้นะครับเรื่องความสามารถของมันแต่ต้องไปลอง test เกียร์ดูแล้วกันถึงจะเห็นผลนะส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับเนี่ยแอดอยากได้มากเลยแหละตัวเนี้ยถ้าตัวละครของเรานะครับมันกำลังจะโดนท่า Special Attack ของอีกฝ่ายเนี่ยเกียร์นี้มันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะสร้างโล่ขึ้นมา ห้า วิก่อนที่จะโดนท่าโจมตีเกียร์นี้ก็เหมือนกับ Miss Fortune Teller นะครับไอเกียร์ม่วงของโจ๊กเกอร์ที่มันจะสร้าง buff อมตะขึ้นมาได้หรือว่าเกียร์พิซซ่าเหมือนกันเกียร์เขียวที่สามารถสร้างโล่ได้ถ้าโดนเจาะความสามารถโดยรวมของเกียร์นะครับก็มีประมาณนี้แหละสำหรับเกียร์ของ Kitana นะก็คงมีเพียงเท่านี้แหละนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คืนนี้แอดก็จบหอด้วยถ้าใครว่างก็มาดูด้วยกันได้นะครับโอเคงั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดก็ต้องขออนุญาตตัวลาไปก่อนละกันเจอกันสำหรับคลิปหน้านะครับทุกคน